อันวาฟังแม่แม่แม่นี่ ไม่เดี๋ยวแม่แม่อ่านให้ฟังก่อน นี่เขาบอกให้นักเรียนวาดภาพพ่อของฉัน หุยพร้อมเขียนบอกรักพ่อบ่เหรอหุย หุย ไหนนี่ เอาวาดรูปพ่อดูอันหนาใหญ่ๆตรงนี้หนาใหญ่
ไม่หนาวนี่วะ
ๆอืม หนาใหญ่ๆ เออดูนี่ โอเคอ่ะต่อไปมีหูไหมดูดูพอมีหูไหม พอมีหูไหมดูก่อน
อีหู
ไหนหูอยู่ไหน
อืมอืม
หืม หูอยู่ตรงไหน โอเคอ่ะ หูเป็นวงกลมสองข้าง
อืม
อืมหนึ่งข้างแล้วตานี้อีกข้างนึง
อีจางเงย
เอออันนึงหูอยู่ข้างนอกอันนึงหูอยู่ข้างใน อ่ะลบลบลบ หูก็อยู่ข้างนอกหูยี่เขาไปอยู่ในนี่ได้ไงล่ะหูมันจะอยู่ข้างนอกอย่างงี้ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอะหูอยู่ข้างนอกแบบนี้ หูอยู่ข้างนอกนะ เอออะ
อืม น้องงาบิด
เอออะวาดหูอีกข้างนึง
เอ้ย
เอออะหูที่นี่ทำหู เย่ทำตาต่อ เออหูข้างนี่อยู่ตั้งนี่อีกหูนึง อืมอยู่ข้างนอกนะ
อืม
เออ <laughs> ไม่หูมันหน่อยเถอะ <laughs> เฮ้อหูมันหน่อยแท้นี่หูใหญ่ เออโอเค พอยัง
ไอ้วะ
ไม่พออ่ะเอาเอาที่พอใจเอาเร็ว
ว่าไหวปึ๊บปึ๊บ
ๆเออเอาหู
ปึ๊บปึ๊บ
เอาเท่าหูแบบหูอันวายเนี่ยเดี๋ยวดูพ่อเน่ะพ่อหูใหญ่หรือพ่อหูเล็กดูดู
อีอ้วน
หืมเออดูดู
อ้วยตัว
เอออ่ะที่นี่
อ้วย
พ่อมีตาไหมดูดู
อีหยา
ไหนดูดูมีตาไหมน่ะนอนอยู่นั่น ฮะ
อืม เอ๊ะ
มีตากี่ข้าง หนึ่งสองมีตากี่ข้างนับ
อืม
เออโอเคอะ เออพ่อมีตาไหมถามดู <laughs> โอเคเออโอเคอะมีตาสองข้าง ตาอยู่ตรงไหน โอ้ โอเคหนึ่งข้างแล้ว เออหนึ่งข้างละตาอีกข้างนึง เอออะ ตาตามันมันอยู่ข้างกัน <laughs>
ว่าไป
ตามันก็อยู่ใกล้ๆกันจังหน่อยเนี่ยเดี๋ยวไม่มีจมูกตรงกลางอีกจมูกก็บ่มีไหนจมูกอันนี้จมูกเออตาอยู่ตรงนี้ตาอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้
โอ้ย
วงกลมตรงนี้อันนี้จมูกก็ได้เออ ตาวงกลมแต่ เอาใหญ่ๆ
อ้าวผม
ใหญ่ๆโอ้ยตาหน่อยเท้
อะไร
ไหนเออ <laughs> ข้างอย่างนี้ ตาได้นี่ เอออ้าวที่นี่ มีข้างในคือกันไหมมีข้างในคือกันไหม อ่ะมีข้างใน โอ้มีวงกลมแบบว่ามองเห็นกันได้เออโอเค ในปากโผล่อยู่ในปาก ปากใหญ่หรือปากน้อย
อะไร
โอ
อืม้
พ่อยิ้มนี่
ขอยิ้ม
เออว่ะพ่อยิ้มไหม นี่
ยอยิ้มเออีไหน
เอ๊ะพ่อยิ้มนี่มีคิ้วไหมคิ้วคิ้วอยู่ไหนคิ้ว คิ้วหาย
อี
ไหนดูคิ้วดู
อีอีอี
เอออะคิ้วเออคิ้วมีสองข้างอะคิ้ว
อาอีไว้
<laughs> อะคิ้วอะคิ้ว คิ้วคิ้วทำไงโค้งโค้งเออโค้ง เอออันไหนมีข้างมีจะข้างเออมีสองข้างอ่ะโค้งอีกข้างหนึ่ง
อี อีโยโยโย
โค้ง เอออะ ตรงไหนอีกที่นี่เอ๊ะมันขาดอะไรเนี่ย
อี อันนี้เยตังนี้ใหญ่
เออ
อันนี้เยตังนี้ใหญ่
มันขาดอะไรอีกผมมีไหม
อมบี้
มีหนวดไหมนี่
อีวากัม
หนวดอยู่ตรงไหน
อากูอี
อ๋อเอออะทำหนวดที่นี่
อากูอี
เออหนวดอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อะหนวดหนวดอะเขียนหนวดทำตรงไหนหนวด
อีวากุ
ขีดเป็นเส้นตรงหลายๆเส้นลูกเออจึ้งจึ้งจึ้งเออ
อา อืม
เออ ทำไงอีกเนี่ยมันแหลมแหลมเนี่ยมันแหลมแหลมมันเป็นแหลมแหลมออกมาฟึ่ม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 ขีดเส้นตรงลงมาอย่างงี้จึ้ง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 นี่ อืม
บิม
เออนั่นหนวด
บิม
เออนั่น
บิม
เออเก่งเว้ย
บิม
อืม
อืม
โอ้พ่อมีหนวดได้ด้วยนี่ อืม โอ้มีฟันไหมดูดู
อันนี้อย่างนี้
<laughs> มีฟันไหมดู <laughs>
อันนี้ยังไง
เอามีฟันเขียนฟัน ฟัน
อันนี้ยังไง
เออเอามีฟันมีฟันสองสี่พอไหนฟันเขียนไงเมสอนทำไงอืมฟัน
อืม อืมยังไง
ฟันยังไง ฟันสี่เหลี่ยมนี่เขียนตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยม
อืม
อ่าสี่เหลี่ยม
อืม
เอา <laughs> นี่ฟันต้องเป็นอย่างนี้ นี่เดี๋ยว
โอปี
ไม่ต้องลบก็ได้ นี่ว่าจะลบอันนี้ปาก เอาปากไหม ฟันเขาทำอย่างงี้เดี๋ยวแม่ทำให้ดูก่อนนี่ ตึ้งตึ้งอย่างงี้ฟัน เออ
ยังไงยี่นั่งได้
เอออ่ะปากก่อน ปากอยู่ไหน
อืม
มีปากก็มีฟันดิ
เรียงแบบนี้
เออ ในปากเรา ปากกับบ่มีมีฟันได้ไงเรา
อ่ะ ให้
ทำปากก่อน ปากยิ้มน่ะ ยิ้มยิ้ม
อี อีอยากแล้ว
อันนี้หนวด อันนี้หนวด
นี่อยาก
ไหนมาแม่ทำให้
อ้าวอีอยากได้
เออ <laughs> พอมีปากไหมนี่แม่ทำปากให้ปากทำงี้จึ้งแล้วว่าจะเขียนเองได้ไหมนี่มีฟันนี่ เอออย่างงี้แล้วว่าเขียนเองก็ได้ หรือแม่ให้แม่ทำ
เอออีหยางง
เออ มีผมเหรอผมยังไม่ทันมีเลย
อีหยางง
นะ
ง
เออ ต่อกันเอาฟันอีก มีฟันเยอะ ฟันเยอะก็เขียนเยอะๆ อ๋ออ๋อไม่ใช่ค้างหายนี่ เออเอาผมที่นี่ผม
อาหงาย
ผม ผมที่นี่
อาหงายลูกกุย
อืมเอาผมที่นี่ ผมมีไหมหัวยิกไหมพ่อหัวยิกไหม
อีโอมีอาอีโอไหม
ฮะ อืม เออพ่อมีผม
อาแบบนี้
ไหนพ่อทำยังไง
อาแบบนี้นะ
เออ โอเค มีผมมาเขียนที่นี่ผม
อาแบบนี้
เออ ผมตรงไหม ขีดเป็นขีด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 แบบนี้ ขีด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  เออทำผมเยอะหรือผมหน่อย เออขีด
อุ้มบู
เออ
เอ้ยอุ้มบู
อืม โอเค อ่ะ
อายังเลยบุ้มบุ้ม
อืม อ่ะ ขีดซะ ผมขีดเส้นตรง จึ้ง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 นี่อ่ะ
อาอีอยู่ไหมอาแบบนี้
<laughs> เออ พอทำแบบนี้อ่ะเขียน ผม ผมน่ะ เส้นตรง จึ้ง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 แม่พาเขียนงี้นะจึ้งจึ้งจึ้งขีดเส้นตรงเส้นตรงนะ เออ อ่ะ ผม
อืม
เออ เออ ผมตรงดิกเลย
อืม
เออ ผมพอ มีเยอะไหม หรือมีนิดเดียว
อืม อี
อืม ถ้ามีเยอะก็เขียนเยอะ อืม อืม
อืม
พอยัง
อืม
อืม
เอ๊ะแต่
โอเค อันนี้คือ อะไรนี่
เรื่องนี้
วาดภาพพ่อของฉันเนาะ อืม อันนี้เดี๋ยวเราระบายสี แล้วแม่ให้เขียนได้